อยากเป็นไฮโซ low cost นะครับ วันนี้จัดให้500,000นะครับ ได้ไฮโซ low cost นะครับไม่เกิน 600,000นะครับได้รถ7ที่นั่งหน้าตาหล่อเหลาจากยุโรปนะครับออกใหม่ 2 ล้านนะครับวันนี้มือสองนะครับจัดไปเบาๆนะครับราคาโคตรถูกนะครับ500,000กว่าบาทคิดดูครับ500,000กว่าบาทนะครับจัดโปรให้แล้วนั่งได้ 7 คนหลังคาเป็นไงครับหลังคาซันรูฟนะครับเบาะหลังนั่งพับได้ 7 ที่นั่งนะครับโอ้โหใครอยากได้นะครับสีเขียวไฮโซแบบนี้นะครับวันนี้จ่ายง่ายๆนะครับมีเงินออกรถนะครับผ่อนสบายๆนะครับเดือนละ 7-8 พันนะครับเป็นเจ้าของรถยุโรปได้ง่ายๆนะครับผ่อน 7-8 พันมีเงินดาวน์นิดหน่อยนะครับเราก็ออกรถแบบนี้เป็นไฮโซแท้หรือเราอยากได้รุ่นใหม่ตัวเล็กกว่าสปอร์ตกว่านะครับอันนี้เลย 3008 นะครับไมล์หลักหมื่นนะครับปี 22 23 โฉมเดียวกับปัจจุบันไม่ต้องไปจ่าย 2 ล้านวันนี้จ่ายไป 600,000 พอครับ 600,000 ไม่ถึง 700,000 ได้รุ่นนี้เป็นยังไงนะครับโหไฮโซสุดๆนะครับก็ไฟฟ้านะครับเกียร์ paddle shift นะครับหัวเกียร์ยังกับอวกาศนะครับมีดีไซน์รถยุโรปหน้าตาหล่อเหลาไมล์30,000กว่าโลนะครับสภาพโคตรดีนะครับหลังคาซันรูฟนี่หล่อเท่แบบนี้นะครับไม่ต้องจ่ายแพง 6-7 แสนใครสนใจพิมพ์สนใจเปิดโย